อย่างอารยธรรมยุคปราสาทเนี่ยใครเป็นคนสร้างเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็จะเกิดทะเลาะวิวาทกันแล้วอะไรมันจะเป็นข้อสรุป ว่าจริงๆอารยธรรมนั้นน่ะใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง ให้เราไปดูที่สถาบันกษัตริย์สถาบันกษัตริย์มันก็ถูกบิดเบือนอีกจากไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ชาติเราเองนี่แหละ นะเขาเรียกว่าไอ้เนี่ยก็แหมซอกก่อนบ่อนทำลายประวัติศาสตร์ชาติเนี่ยเรามีนักประวัติศาสตร์ชาติไทยแต่ไอ้คนพวกนี้ไม่ได้ยังประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติเลยนะ แดกเงินเดือนแดกภาษีแต่ด้อยค่าประเทศชาติตัวเองบิดเบือนเลื่อนลอย แล้วก็ยัดเยียดเซาะก่อนบ่อนทำลายเตะหมูเข้าปากหมาเนี่ยนักประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมันได้เอาคำพวกนี้ไปใช้แล้วกันนะ นะ บิดเบือนเลื่อนลอยสังเกตดูมันจะจบรองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์หาในเวลาพูดปุ๊บเนี่ย สันนิษฐานว่า ผมเชื่อว่าเป็นอารยธรรมเขมร เชื่อว่าอยู่ในยุคนี้เชื่อว่าอยู่มึงเชื่อทั้งหมดเลยมึงได้ปริญญามาได้ยังไง ไม่มีความจริงหาอะไรเลยเรียนรู้กันบนความเชื่อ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 ต่อๆกันมาแล้วมันจะเป็นความจริงตรงไหนอะ แล้วเวลาเราไปขอความรู้หรืออะไรเงี้ยมันก็เชื่อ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  พอเรามีความจริงไปแย้งเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะทะเลาะกันอยู่อย่างนี้ นะ แล้วใครจะไปเขียนไว้ในภาษาไทยนะ เขาฉลาดพอนะที่จะฝังซ่อนแล้วก็ให้พวกเราเยาวชนรุ่นหลังอนุชนรุ่นหลัง นำพิสูจน์มันเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะต้องเจอปัญหานี้แหละ ทีนี้เราก็ไปดูย้อนดูนะดูเรื่องประวัติศาสตร์ของเราเรื่องของตอนที่พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยนะในเมื่อเราไปกำหนดประวัติศาสตร์เราตรงนั้น เราควรจะพิจารณาตรงนั้นก่อนไหมว่าใครเป็นใครมีตัวละครอะไรในนั้นมั่ง เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ เริ่มต้นที่ พ่อขุนนาวนำถม พ่อขุนนาวนำถมเป็นใคร พ่อขุนนาวนำถม เป็น เจ้าเมือง ครองอาณาจักร สุโขทัยแล้วก็ตายลง พ่อขุนนาวนำถมเนี่ยเขามีลูกชายชื่อ พ่อขุนผาเมือง นะมีลูกสาวชื่อนางเสือง นะ เห็นตัวละครเนี่ย สามคนนี้นะ พ่อขุนนาวนำถม เป็นพ่อของพ่อขุนผาเมืองเป็นพ่อของนางเสือง พ่อขุนผาเมืองเนี่ยไปเป็นลูกเขย ของพระเจ้าชัยวรมันที่7 อยู่ที่เมืองพระนคร หมายความว่า พ่อขุนนาวนำถมเนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองลูกชายเป็นลูกเขยกษัตริย์ พระเจ้าชัยวรมันที่7คือกษัตริย์แห่งสยาม ชัดเจนไหม ชัดเจนนะทีนี้ เมื่อพ่อขุนนาวนำถมเนี่ย ถึงแก่กรรมนะ ซึ่งปกติแล้วลูกชายจะขึ้นมาปกครองแทนต่อจากพ่อแต่พ่อขุนผาเมืองเป็นลูกเขยของพระเจ้าชัยวรมันที่7ท่านปฏิเสธที่จะปกครองเมืองต่อจากพ่อ ก็เลยยกให้ ไม่พี่กับน้องเขยอ่ะน่าจะเป็นน้องเขยก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนศรีพ่อขุนบางกลางเท่า แต่งตั้งเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิต ปกครองเมือง สุโขทัยต่อ มองเห็นแล้วใช่ไหม เขาดองกันเขาเป็นพวกพี่น้องกันนะ เมืองพระนครคือกษัตริย์ของสยามพระบาทสมเด็จนั่นแหละ ในขณะเดียวกันเขาก็แต่งตั้งให้พ่อขุนศรีอินทราทิตในตำแหน่งของ กมลเตง กมลเตง กมองเตง ศรีอันอินทราทิตอะไรเนี่ยนะตำแหน่งเจ้าเมืองกมลเตงเป็นตำแหน่งเจ้าเมือง เมื่อที่ผมเคยสันนิษฐานไว้ไงว่าเมืองต้องว่างลง นะแล้วมันไม่ได้มีการตีขอมสมาดโขนลำพงอะไรเลยนะขอมสมาดโขนลำพงเป็น แม่ทัพก็คือพวกกลุ่มของนายทหารในเมืองอ่ะก็แค่นั้นเอง เมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิต จะเข้าเมืองเขาก็ออกเอาช้างสายช้างออกไปนอกเมืองแล้วก็ไม่มีบันทึกอะไรต่อจากนั้นเขาก็ออกไปต้อนรับกลับเข้ามา พ่อขุนผาเมืองไม่ครองเมืองต่อก็ นำ เบญจกุตกันเนี่ยราชกุตกันอะไรเนี่ย คือฉัตร5ชั้นนั่นแหละมาให้มามอบให้พ่อขุนศรีอินทราทิตในฐานะ เป็นเจ้าเมือง และอย่างหนึ่งเพื่อ จะบอกประชาชนในเมืองอะว่าเนี่ยโอเคตำแหน่งนี้เป็นของเขาไม่ใช่ของเราเราสละสิทธิ์เราไม่เอา แสดงว่าพ่อขุนผาเมืองมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่า ที่จะเป็นเจ้าเมืองนะ เขาก็เลยปฏิเสธที่จะครองเมืองต่อให้พ่อขุนให้น้องเขยพี่เขยเขาเนี่ยแหละครองต่อไป แล้วก็ เมื่อถึงจุดหนึ่งพ่อขุนรามคำแหงก็รับไม้ต่อจากพ่อขุนศรีอินทราทิต ก็ปกครองเมืองต่อไป แล้วก็เขียนตัวอักษร รวบรวมตัวอักษรไทย ทำนุบำรุงพระศาสนาไป เรื่องมีแค่นี้ ไปตีเมืองเขมรมาเพื่อไปตีเมืองเขมรเพื่อจะไอ เข้าไปแล้วก็แบ่งแยกดินแดนอะไรของมึงนะประวัติศาสตร์แม่งโคตรมั่วเลยนะ เขาก็จะครองเมืองกันอยู่อย่างนี้เพราะมันมีเมืองพันเมืองนะ ไม่ใช่ว่าใครใหญ่ขึ้นมาแล้วแม่งจะตีเมืองได้โดยที่ไม่มีความสัมพันธ์ในเชื้อพระวงศ์ก็ดีในราชสกุลหรืออะไรก็ดี ถ้าพ่อขุนผาเมืองเก่งสุด ถ้าพระเจ้าชัยวรมันที่7คือกษัตริย์เขมรน่ะ แล้ว พ่อขุนศรีอินทราทิตตีขอมที่แปลว่าเขมรน่ะ ซึ่งเป็น ทหารของ พระเจ้าชัยวรมันที่7อ่ะตีเขาแตกพ่ายอย่างที่ประวัติศาสตร์เราเขียนไว้อ่ะตายหาแล้ว พระเจ้าชัยวรมันที่7ก็ตีตายดิ นะ ก็ส่งกองทัพเข้ามาตีตายดิเพราะถ้าเขาเป็นกษัตริย์เขมรน่ะแล้วไปตีขอมซึ่งเป็นเขมร ในความหมายที่เราเรียนนะ อ้าวแล้วยังไงอ่ะ ไม่ตีเว้ยกลับกลายเป็นประวัติศาสตร์ยังเขียนนะก็กลายเป็นพ่อพระเจ้าชัยวรมันที่7อ่ะแบ่งพื้นที่ออกให้ อาณาจักรสุโขทัยอ่ะเป็นแต่ก่อตั้งในประเทศสยามขึ้นมาตายหาแล้วมีใครเขาทำกันหรอก นะตีเมืองเขาเขาก็ต้องตีเมืองกลับทั้งนั้นแหละไม่มีใครเขาบ้ายกเมืองให้เลย ใช่ไหม เขาเป็นพวกเดียวกันทั้งนั้นนะ ดังนั้นเนี่ย พ่อขุนศรีอินทราทิตอ่ะก็เป็นตำแหน่งกมลเตงกมลเตง ก็แปลว่าเจ้าเมืองก็ถูกแล้ว มึงจะอะไรกันนักหนาขอม ก็คือเจ้าเมืองหรือผู้ปกครองพวกสยามไอ้ขอมสมัติโขนลำพงเนี่ยเขาเป็นแม่ทัพ ของอาณาจักรนั้นก็แล้วก็แค่นั้นเอง แล้วอย่างละโวลพบุรีหรืออะไรเนี่ยก็เป็นกมลเตงก็ทั้งนั้นแหละนะ เห็นมีอะไรเลย มันจะมาตีรันฟันแทงไปปล้นเขามาไปแยกเขมรไปดูกษัตริย์พระเจ้าชัยวรมันที่7เป็นกษัตริย์สยาม เป็นเขมรที่ไหนงั้นพ่อขุนผาเมืองก็เป็นเขมรไปด้วยในลูกเขยเขมรไปด้วยดิ พ่อขุนศรีธราทิตยังชื่อแบบสยามเลยพ่อขุนผาเมืองก็ชื่อแบบสยามพระเจ้าชัยวรมันก็ชื่อแบบสยามสุริยะวรมันก็ชื่อแบบสยามจะเป็นกษัตริย์เขมรได้ไงไอ้พวกนี้แม่งจับแพะชนแกะนะ เป็นเขมรโบราณเป็นเขมรโบราณไอ้อะไรก็เขมรโบราณอักษรเขมรโบราณอารยธรรมเขมรโบราณพ่อไปหากษัตริย์เขมรให้เจอสักตัวก่อน แม่งเขมรมันเป็นทาสนะ มันเป็นทาสในเมืองพระนคร นะ ไปไล่ดีๆไปไล่นี่พอเราไปกำหนดพุทธวรรษที่18เราเพิ่งตั้งประเทศเป็น กษัตริย์ แห่งสยามกรุงสุโขทัยอ่ะถ้าเขาตั้งอย่างนั้นเนี่ยกบอลเตงนี่ก็เป็นเขมรแล้ว แต่ตอนนี้ทุกวันนี้มันก็ใช่ไงก็ใช่ไงพ่อคนละพูดคนละภาษาเลยตัวหนังสือก็คนละภาษา นะ ไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยไอ้ไม่ว่าไอ้ตติดกระดุมครบไม่ครบไอ้เจ๊กไอ้ผากอหรือว่าจะ มันก็บอกว่าตอนนี้ลพบุรีมันเป็นเขมร เป็น คุณเข้าใจป่ะมันเป็นพวกปกครองอ่ะ เขาเป็นญาติกันกับเมืองพระนครเขาก็ญาติกันทั้งนั้นแหละพันเมืองเขาเป็นญาติกันทั้งนั้นแหละ อย่าลืมนะลพบุรีเป็นขอมนะจำได้ไหมเป็นขอมจำได้ขอมไม่ใช่เขมรไงเขาเป็นญาติกันกับทางกษัตริย์เมืองพระนครนะก็กษัตริย์ ไม่ใช่กษัตริย์เขมรไง ใช่ไหมแม่งผูกไปผูกมาแม่งจะให้กษัตริย์เมืองพระนครเป็นเขมรไปจนได้ กษัตริย์เมืองพระนครคือสยามนะ เนี่ยบ้านเรามันปฏิปต่อตรงนี้ขาดหายไป แล้วทีนี้ อยู่ๆมันโผล่มาตรงไหนรู้ไหม โผล่มาตรงที่อยุธยา เรื่องราวหายไปนะ พ่อขุนรามคำแหงก็มีลูกชายพระเจ้าลิไทยพระเจ้าเลอไทยอะไรเนี่ยคุณลงไปหาอ่านดู นะผมก็ไม่ค่อยได้ตามลงไปในเรื่องของลูกย่อยๆแล้วก็ มาเป็นไอ้ราชวงศ์พระร่วงพวกปกครองกรุงศรีอยุธยาเขาสลับกันนะ สลับราชวงศ์กันปกครอง ทีนี้อยู่ๆมาอยุธยามาจากไหนไม่รู้พระเจ้าอู่ทองมาจากไหนแม่งก็ไม่รู้ นักประวัติศาสตร์ไทยแม่งก็ไม่มีใครรู้ แล้วก็ไม่มีใครเขียนอยู่ๆพระเจ้าอู่ทองก็ลอยเข้ามาครองอยุธยาได้โดยง่าย นั่นแหละไม่มีใครผูกเรื่องเป็น มาจากไหนไม่รู้มายังไงก็ไม่รู้อยู่ๆมาเป็นกษัตริย์ที่สยามได้เหรอตายแล้วมึง แสดงว่าก็ต้องเป็นกษัตริย์มาก่อนดิ ถูกไหมเขาก็ต้องเป็นกษัตริย์มาก่อนแล้วเขาย้ายออกมาได้ไง เราเคยสันนิษฐานไว้นักประวัติศาสตร์มันสันนิษฐานไว้ว่าหนีโรคห่ามา จากไหนคงหนีโรคห่ามา พาคนมาแสนคนการหนีโรคห่านี่นะ มันเป็นโรคติดต่อ ต่อให้เดินหนีออกมาแม่งก็ตามมาอยู่ที่คนนั่นแหละมันไม่ได้อยู่ที่ในเมืองแล้วแม่งไม่ออกจากเมืองเว้ยมึงบ้าปะเนี่ย มันก็มีก็ต้องรักษากันที่เมืองนั้นเลยมึงจะพาคนออกมานอนตายรักษากลางแดดไงถ้าจะหนีโรคห่ามาจริงๆอะนะ มึงคิดเนี่ยมึงคิดดิ ไอ้พวกนี้แม่งคิดไม่ออกและไอ้เราก็คิดต่อไม่เป็นนึกออกว่าเราก็ไม่เชื่อมัน ถูกไหม ขนคนมาหูแม่งยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยการรักษาพยาบาลแม่งก็จะดูแลกันรักษายากดูแลการแดกใต้ต้นไม้กันหรือไงหรือว่ามันไล่โดนไข้ป่ายุงลายแดกกันกลางทางอีกเลอะเทอะกันใหญ่นะ ข้าวปลาอาหารก็หายาก หนีโรคหามาไง มันจะไปเอาอะไรมากินกันนะคนตั้งแสนคนจะกินกันวันหนึ่งเท่าไหร่ลองนึกสภาพดู หนีโรคหามา สันนิษฐานแม่งโคตรบ้าบอเลยนะ พวกนักประวัติศาสตร์ชาติไทยมันสันนิษฐานไว้ยังไง ตอนสมัยเราเกิดโรคหาตอนสมัยไหนอะ รัชกาลที่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ตอนที่มีวัดสระเกตอะนะ ก็เอาศพไปทิ้งบนวัดนะก็ให้นกแร้งนกกากินกันอยู่ตรงนั้น ย้ายเมืองไหมไม่ย้ายทำไมไม่ย้ายอ่ะ เขาไม่ย้ายไงไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะย้ายเมืองแหม มึงก็ป้องกันให้มันดี นะขนาดเชื้อพระวงศ์ก็ตายไปหลายคนคุณก็ดูนะ ไม่ใช่ลากออกไปข้างนอกเฮ้ยย้ายจากกรุงเทพไปเลยแม่งหนีโรคค่ะมันก็ตามไปด้วย คิดเด้มึงคิดเด้